สวัสดีครับนิสิตทุกท่านวันนี้นะครับผมจะมาสอนบทปฏิบัติการที่ 14 นะครับการหาแรงกระทบของสายน้ำ Impact of Jet นะครับโดยการศึกษาของเราเนี่ยมี 2 วัตถุประสงค์ใหญ่ๆด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือเพื่อพิสูจน์สมการโมเมนตัมนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือการศึกษาหาแรงดันของน้ำนะครับที่กระทบต่อนะครับเป้าหรือเป้าหมายของเรานะครับในลักษณะต่างๆซึ่งการศึกษาของเรานะครับจะมีอุปกรณ์ประกอบก็คือชุดวัดนะครับในการทดสอบแรงดันของน้ำนะครับแรงกระทบของสายน้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยชุดวัดตัวนี้นะครับตัวเป้าของมันเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4ไซส์ด้วยกันนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับเป้าตัวแรกนะครับเป็นลักษณะแบบนะครับ แฟลตหรือผิวเรียบนะครับผิวเรียบเห็นไหมผิวลักษณะผิวเรียบ อย่างที่สองนะครับแบบลักษณะนูนเป็นลักษณะโคลนนะครับแต่ลักษณะนี้เราเรียกว่าเอานะครับเอา120นะครับ อันนี้ก็ in 120เพราะมันเว้าเข้าไปเห็นไหมเป็น in 120ส่วนอีกอันหนึ่งนะเป็น in 180นะครับจะเห็นได้ว่ามัน in เข้าไปเป็นลักษณะครึ่งวงกลมเลยนะครับ180องศา และตัวนี้นะครับเป็นตัวยึดเป้านะครับให้ติดกับแท่นนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่านะครับมันจะมีหัวนะครับเราจะเอามาติดต่อกับตัวแท่นของตัวนี้นะครับ ลักษณะการทดลองเนี่ยเราจะเชื่อมติดกันนะครับเพื่อให้น้ำนะครับที่ไหลอยู่ในแท้งเก็บน้ำตัวนี้นะครับเข้าสู่ปั๊ม จากนั้นนะครับ เข้าสู่นะครับผ่านวาล์วนะผ่านวาล์ว จากนั้นเข้าสู่หัวฉีดตรงนี้หัวฉีดตรงนี้ก็เหมือนคล้ายๆหัวฉีดที่บังคับให้น้ำพุ่งมานะครับซึ่งเราจะเอาเป้าไปติดตั้งนะครับซึ่งนะครับการติดตั้งเป้าเนี่ยจะติดเข้ากับแท่นตัวนี้ โดยการหมุนเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับเราเอามาใส่ตรงล็อกตรงนี้นะครับ จากนั้นไขน็อตเพื่อยึดล็อกมันมานะครับไขน็อต ดังนั้นนะครับเราต้องให้แท่นตัวนี้นะครับตรงกับเข็มพอดีนะครับถือว่ามันอยู่ลักษณะสมดุลเราต้องลองกดมันอยู่นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาน้ำหนักเข้าไปถ่วงนะครับน้ำหนักของมันนะครับก็จะมีลักษณะแบบ อันนี้นะครับคือน้ำหนักถ่วงนะครับน้ำหนักถ่วงเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 0.5 นิวตันนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงนะครับการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยเราจะเพิ่มเข้าไป จากนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าจานเนี่ยจะขยับลงมานะครับจานจะขยับลงมาตอนแรกมันตรงกับกลีบแต่ตอนนี้มันขยับลงมานะครับจากนั้นเราทำการเปิดปั๊มก่อนนะครับ เราค่อยเปิดวาล์วเสมอนะครับเปิดปั๊มแล้วค่อยเปิดวาล์ว เราจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อน้ำกระทบเบ้าเนี่ยน้ำก็จะกระจายเป็นอย่างนี้นะครับทำให้นะครับแท่นตรงนี้ยกสูงขึ้นมา ซึ่งแท่นตัวนี้นะครับเมื่อมันยกสูงขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้นะครับ มันก็จะทำให้ แท่นตัวนี้เข้ากับขีดตรงนี้พอดีนะครับ จากนั้นนะครับเรามาวัดอัตราการไหลของมันนะครับสำหรับอัตราการไหลนะครับเราวัดโดยวิธีการกักน้ำเช่นกันนะครับการกักน้ำก็คือจะเห็นได้ว่านะครับเราจะมีแท่งตรงนี้เข้าไปอุดรูนะครับ ซึ่งระดับน้ำมันจะลิงก์กับนะครับแท่งตัวนี้อยู่ นะครับเราจะหาปริมาตรโดยนะครับอันนี้มีหน่วยเป็นลิตรนะครับเราจะหาปริมาตรโดยบางทีเราอาจจะเริ่มที่0ไปบรรจบที่4ก็ได้หรือว่า1ไปบรรจบที่5ก็ได้นะครับก็หมายความว่ามันอยู่4ลิตรถูกไหมครับเราเริ่มจากเวลาที่0เราค่อยๆไปหยุดเวลาที่4นะครับเราหาอัตราการไหลได้โดยปริมาตรหารด้วยเวลานะครับเราปริมาตรเราอ่านได้จากตัวนี้นะครับส่วนเวลาได้จากนาฬิกาจับเวลานั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราได้นะครับ จากนั้นเราจะเพิ่มน้ำหนักทีละ 0.5 นิวตันนะครับ เพิ่มเข้าไปเราจะเห็นได้ว่าจานมันขยับลงมาเห็นไหม เมื่อจานขยับขึ้นมาเราก็ต้องเพิ่มอัตราการไหลเพิ่มขึ้นไป นะครับ เราต้องพยายาม control ทำให้จานอยู่ตรงขีดพอดีจากนั้นเราก็วัดอัตราการไหลนะครับเพราะนะครับ เราเพิ่ม น้ำหนักก็จะทำให้นะครับเราต้องใช้น้ำนะครับที่มีแรงดันสูงขึ้นอัตราการไหลก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งเนี่ยครับเราจะทำการเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับทีละ 0.5 นิวตันนะครับเป็นจำนวน 10 ครั้งนะครับต่อ 1 เป้า จากนั้นเมื่อเราทำการทดสอบนะครับจำนวน 10 ครั้งครบแล้วนะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนเป้านะครับ โดยการนะครับปิดระบบ ตรงนี้ถอดแล้วเอาเป้าอีกขนาดหนึ่งไปใส่นะครับ สำหรับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ ทำอย่าง 4 เป้านะครับทำอย่างละ 10 ครั้งนะครับโดยการเพิ่มน้ำหนักทีละ 0.5 นิวตันนะครับ